ดู ได้ผึ้งมาครับสดๆร้อนๆเลย ดูได้1 2 3 4 5 6ชั้นครับเต็มเลยครับดูลูกครับ ดู ครับ นี่ครับ แบบกินสดๆนี่อร่อยนะโปรตีนสูงมาก นี่ครับ เนี่ยดูครับ อร่อยครับ ครับทั้งหมด จะมีประมาณ6ชั้นนะ ใช่ไหม2 3 4 5 6ลูกเต็มเลยครับทุกคน โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับกดติดตามนะ เดี๋ยว ผมจะไปหาเองนะครับเพราะผมโดนไป2ทีแล้วนี่ครับดู บวมเลย นี่ครับบวมเลยครับ โดนไป2ทีแล้วก็ข้างหลังครับ ข้างหลัง เห็นไหม นี่ครับ อันนี้คือ สาไกเที่ยวป่าทักษะการหาผึ้งนะครับโอเคนะครับโอ้อร่อยโปรตีนสูงมาก นะครับ โอเคครับบาย